สวัสดีพี่น้องครับ แมวล่าแมวล่าวันนี้เลิกเร็วนะครับ อันนี้แมวน้อยแมวน้อยกำลังยาวอยู่ แมวน้อยกำลังยาว แมวเฒ่านั่งนั่งทาพี่น้อง แมวเฒ่านั่งนั่งทาเขี้ยวเขานะครับ แมวเฒ่าแมวเฒ่า อันนี้แมวเฒ่าบอกคือบ่ได้ร้องน้ำโมซะเด้
บ่แม่นแมวเฒ่าครับ
อย่าลืมกันตรึมเด้อ
ให้น้องๆเด็กน้อยได้ร้องก่อน
อ๋อ อย่าลืมกันตรึมนะเพิ่นขอกันตรึมมา
กันตรึม
ใช่ อยากฟังอีอยู่ได้ม้วนมวนกันตรึมเจ้ามื้อนั้น
พระเอกโบ้ทำไมไม่ร้องให้เขาหน่อย
ค่อยร้องบ่เปลี่ยน
เอาหัดแล้วเนาะเจ้ายังหัดลำผอกลำเพิ่นเนี่ยเจ้าก็หัดกันตรึมได้แล้ว
อุ้ยมันเว้ามันบ่คือเจ้าเด้มันไม่เหมือน
โอ้สำเนียงบ่
แม่น
คือบ่โอ้
เทิงสำเนียงเทิงความแม่นมันก็บ่คือเจ้า
บ่แม่นข่อย
บ่ได้ย่องอันนี้บ่ได้ย่อง
สำเนียงใดแต่ข่อยจำสิ้นบ่ได้
มือโอ้มันบ่มีให้เบิ่งติอันนั้นคือด้นเอาแม่นบ่
ด้นเอา
ศิลปะอีสานใต้ก็ต้องต้นฉบับมาล่ะพี่น้องเอ้ยเฮาร้องก็บ่คือแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวสิไปยินดีกับ พระเอกกานต์ชัยอยู่เพราะว่า
ให้ฝากแน่ให้ฝากแน่
สำหรับ เออๆ
สวัสดีครับผม <laughs> ขออนุญาตฝากช่องกับพระเอกโบ้นั่นเลยครับเด้อนะครับช่องคนเลี้ยงสร้างลำเพลิน
ได้
Official ครับผม
คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official
ให้พี่น้อง FC
ว่าเป็นคนที่ตามแสนกว่าละติ
โบ <laughs> บอดไอพี่น้อง
โอ้ติ
FC ของโบนะครับผมมาติดตามความเคลื่อนไหวให้แน่เด้อครับเด้อนะครับ
ยินดีครับพี่น้อง ติดตามทุกคนนั่นล่ะในสาวหน่อยติดตามไปสั่งแมนในเครือลำเพลินเฮาเบิ่งแย่งกันไป
ในเครือลำเพลิน Official เนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
แมนครับผม
เฒ่าอ๋อแมวเฒ่า
โอ้แมว
แมวเฒ่ามาเนี่ย
บ่เฒ่าเด้อแมวหนุ่มผู้ใดบ่ให้ไผว่าแล้วเฒ่าจักคน
เออ
กำลังเบิ่งคลิป บอสเอาลง
อันนี้คลิปอันนี้ช่องบอลแม่นบ่
อ่า
ช่องสาวน้อยลงนะครับยินดีเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่น้องๆมากๆนะครับสำหรับ พระเอกกานต์ชัยอีเดียอันนี้บ่ได้ย่องในกล่องเด้อพี่น้อง
คิดดีทำดีกับพ่อบ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย
แมนเพราะว่า เอิ้นว่าอหย่างแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆและก็ลูกๆมีฮอดรุ่นลูกก็มีแม่นนี่จังซี่
ลูกๆเต้าๆเอาอันพวกปันปันชอบผู้ แค่นี้เขาเอิ้นพ่อบ่ได้
เออ
ก็ดีใจเด้พ่อมาฮอดแล้วบ่พ่อมันเป็นคือครอบครัวเดียวกัน
ความ
เออ
เคารพอีกขั้นหนึ่งแต่ว่าต้องคอยเอิ้นอ้ายแล้วคือแล้ว
แม่น เนี่ย เออ อันอย่างอันปันปันอะพ่อมาแล้วบ่มันเป็นความ
เออ
บอกบ่ถูกอะมันเป็น
ความ
คล้ายครอบครัวเดียวกัน
แมนแล้วก็เป็นแบบอย่างให้น้องๆ
มันไม่เหินห่างกันน่ะแหมเด็กลูกๆเต้าๆกัน
แบบอย่างที่ดีอันนี้ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของ
แม่น
พี่กานต์ชัยนะครับ
กับอยู่ไปเรื่อยๆเนาะกับเบิ่งไปเรื่อยๆ
แมน เอามาเบิ่งเบื้องหลังแมวล่านะกันแมวน้อยกำลังเตยเสี่ยอ้อกำลังเต้นพี่น้อง เฮิบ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  เอ้า มาดูลีลาท่าเสี่ยออกนะครับ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอ้าเอ้าเอ้า กำลังหัดกำลังเรียนนะครับสำหรับ น้องแพนตี้กับน้องเชอรี่ นะครับมาออกรายการแมวล่าแล้วก็ ร่วมสร้าง ฟอนฟอน มาดู แมวล่านะครับ แมวน้อย แมวน้อย แมวเชอรี่ แมวสามแมว
โอ้พ่อพุ่มพวงบัวหลวงซึ้งคำรำพันคำเบาของอายคือว่าสาวเมืองพลานหัวใจลอยลอย ไม่จริงกระมังที่ว่ายังมีคนเกี่ยวข้องเขากลัวมีผู้ครอบครองแล้วลองมาล่อหลอกสาวอีสานโอ้พระจอมขวัญ
ฟ้อนเสี่ยอ้อก ฟ้อน ฟ้อน เออ ฟ้อนงามๆ ฟ้อนงามๆ เอ้า
เขาไปทุกอย่าง รูปหล่อเสียใจ สาวใดจะยอมให้ผ่าน ที่มาถึงอีสานสาวเมืองพลาน ยังสิอ่อน
หลุดกล้องแล้ว หลุดกล้องแล้ว ยับเข้าไปทางในเนี่ย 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 จั่งสิเข้ากล้อง เออ เออ เต้นเลย เต้นเลย รายการแมวล่าถือว่าเป็นโรงเรียน โรงเรียนของน้องๆ พร้อมนะครับ น้องๆ ที่เขามาหัดมาเรียนนำกัน เป็นหม่องฝึกฝนแล้วก็ให้พี่น้องเฮาได้ชื่นชมไปนำกันนะครับ ซอยติซอยก่อให้พัฒนาไปนำกันพี่น้อง เบื้องหลังนะครับ อันนี้คือเบื้องหลัง เบื้องหลังแมวล่า เอา เอา <laughs> ปาด น้ำซุป ดอกนี้น้ำซุป
นี่แหละเขาเอิ้นนะ น้ำซุปกระดูกหมู
เออ ซุปกระดูกหมู
ถ้ากระดูกไก่มันสิน้อยกว่านี้
ถ้ามีเนื้อมันก็ไม่เอิ้นซุปแล้วเนาะ เออ ปาด อย่าไปกินฮอดกระดูก กินแต่ซี้นแหล้วเนาะ จะไปกินกระดูกจั่งใด เอ้า คือจั่งมีอันคะน้าหมูกรอบอยู่ซั่น
อยู่ไสล่ะ
ในหม้อบักใหญ่ทางในพุ้น แซ่บกะด้อคะน้าหมูกรอบ เบิ่งสิพาไป ปาด เสื้อนี่คือสิมกรา กุมภา มีนา เมนา เมษา
หม้อใดเอา
นี่หม้อนี่
หม้อใด
หม้อใหญ่ๆ นี่
บ่แม่น
แม่น
น้ำซุป น้ำซุปข้าวต้มนั่นไหม
เอา เอาว่าหั่น
โอ้ ตัวปุกลูก
บ่แม่นเดะล่ะ เอาบักหลายนี่บ่แม่นเทิงได้เสือเขาเจ้าตักไปกินบ่จัก อันนี้กระเทียมเจียว คือสิได้กินข้าวกับน้ำซุปเจ้า <laughs> มีเฮียปูรู้มาที่หลังหมู่คือได้สิได้กินนั่น น่ะข้าวกับน้ำซุปกระดูกหมู
ตัวกันเนาะ
เอาเพิ่นบอกข้อยว่าอันนี้เนาะ ข้อยยังว่าสิได้กินอั่น ทอดปลาส้มนำแม่ยายปวงฮอดบ่มา พ่อแหลม <laughs> พ่อแหลมก็ได้หลายคลิปแล้วมื้อนี้ ไปตัวเนี่ยพี่น้องเพิ่นแล้วรอบเดึกคือว่าได้มีหมูกระทะบ่มื้อนี้
บ่ฮู้
ได้จักคลิปแล้วพ่อ ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้ เฮ็ดแต่แม่นุ่ยถ่ายมาอยู่ว่าหั่น
ได้อยู่บ่
ถ่ายอั่นเพิ่นได้คลิปหนึ่งอยู่ว่าหั่นว่าเฮ็ดแนวกิน มาสู่อยู่
พอเฮ็ดไปเฮ็ดมามานี่ ใน5-6 นาทีแล้วบัดจะว่าตัดไปจะได
อ๋อ แม่นุ่ยว่าลงได้มื้อละ 4-5 เหรียญบ่ ก็ใครอยู่เดือนหนึ่งก็ได้สะสมอยู่พ่อเพิ่นว่า
ไปอ่านไสวะเนี่ย
อันนี้ กินข้าวกับน้ำซุปพี่น้อง แต่ว่าอันคือสิบ่คือสิจางเนาะเห็นพกน้ำปลาพร้อม
ไปย่างนี่แซ่บเนาะ
บ่แม่นกระดูกบ่แม่นซี่โครงแม่ย่างจั่งใด ย่างเราก็ซี่โครงตั่วบ่ได้ไปย่าง
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้ก็ล่างแซ่บ อันนี้ก็สร้างแซ่บ
ปาด ลีลาการแห่นกระดูกพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องเขาบอกกับช่องผู้
เป็นตาแค้นให้
ซีนมันบอกอะไร
เบิดแล้วบ่นั่น
เต็มหม้ออยู่เห็นบ่
บ่อิ่มแล้ว ของข้อยทันนั่นคะน้าหมูกรอบแหม เจ้าเพิ่นมาช้า เขาตักไปแล้วเทิงแดนเซอร์เทิงอาจารย์นักดนตรี โอ๊ย ก็สิแดกเขาเลิกโพด ว่าสิได้กินปลาส้มก็บ่ได้กินแม่ยายปวงบ่มา อุตส่าห์พี่น้องเพิ่นสั่งให้
มันบ่แซ่บ
อิหยังเกาะ
มันบ่แซ่บ
คนคือว่าแซ่บแท้ซั้น
ต้ม
โอ้ กระดูกคาคอแม่อสม
เขาไลฟ์สดดิ
บ่ นี่เด้ตอนหนึ่งนี่เด้ น้ำซุปกระดูกหมูพี่น้อง แต่ว่าก็มีเนื้ออยู่ดอกว่า
น้ำซุปสีทอง
ข้าวแลงแม่อสมเพิ่นหมานอยู่บ่ไปเก็บเห็ดมื้อนี้
หมู่บ้าน
มื้อนี้ยกสะดุ้งอะ หากินออกหากินซุมื้อพี่น้องเรา เบื้องหลังพี่น้องเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังแมวล่าช่วงแมวน้อยช่วงนี้ แมวเฒ่าแมวเฒ่าพอได้ออกให้แมวน้อยออกก่อน แมวเฒ่าไปปิดรายการติ
แมวหน่อยไปฝ่าไปกินนอนไปนอน
เออกินนมนอน
กินนุ่มนอน แมวเฒ่าก็ชิ
เคี่ยวหมาก
เชี่ยวมาใครแมวเฒ่า
ผลงานเพลงสุดท้ายค่ะน้ำตาลงบนตัวแดง
สายต่อจากน้องเชอรี่
เม็ดเล่แมวน้อยครับเม็ดเล่แมวน้อย แม่งไม่หลายหลายพี่น้อง
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
บ่
เอาบนถือ
บ่คนละ
น้ำตาลงกลางทะเลน้องบ่แดง
ลีลาเสี่ยออกพี่น้อง เสี่ยออกม่วนกูมูแม่นเสี่ยออก
ยิ่งมองยิ่งช้ำเสียใจย้อนอายน้ำตาลนบนบัวแดง
เบื้องหลังพี่น้องนะครับ เบื้องหลัง สำหรับแมวล่านะครับ อันนี้คือเบื้องหลัง ในการไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ้งแต่ละมือนะครับผม ทยอยเข้ามาสำหรับทีมศิลปินมื้อนี้มีแมวน้อยมาเสริมทัพนะครับ แต่ว่าศิลปินอีกหลายท่านที่กำลังทยอยเข้ามาเดี๋ยวพอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อลำลาไปก่อนคลิปนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชม ทุกๆไลค์ทุกๆยอดไลค์แล้วก็ทุกๆการรับชมด้วยนะครับฝากติดตามช่อง YouTube ของโบ้ วัชระ ลำเพลิน Official ในเด้อพี่น้องเด้อลำลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ